ใจ ทุกครั้งที่เจอกันดีใจ เมื่อเรานั้นไกลกันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ มันคือความสุขของหัวใจ เมื่อเราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ หากได้ยินเมื่อไรช่วยบอกฉันที หลับตาฟังแล้วคงเข้าใจความรู้สึกข้างในหัวใจ ที่มี มันคือเสียง ข้างใน หัวใจที่สั่นไหว ทุกที เธอได้ยินเหมือนกันหรือไม่ มันคือเสียงเต้นของหัวใจ ทุกทุกครั้งที่เรานั้นใกล้ เสียงหัวใจของฉันมันบอกว่าดีใจ ทุกครั้งที่เจอกันดีใจ เมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ มันคือความสุขของหัวใจ เมื่อเราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ ใกล้ เธอ ขออภัยในความผิดพลาด
ตื่นเต้น
พี่สิไปตัดสินเขาใหม่เลยนะ
ตอนนี้พูดอะไรก็ได้ช่วยแนะนำตัวให้ครูฟังหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อฟานะคะ นิชาค่ะ
นั่งหลังตรงนั่งหลังตรงเออ
โอเค
ฟาค่ะ นิชาโสพลพงศ์อายุ 24 ปีค่ะ
โอเคธรรมชาติหนูเวลาหนูพูดหนูไม่ได้ฉีกปากออกเนี่ยแต่พอเป็นเพลงเกิดอะไรขึ้นเธอได้ยินเสียงนั้นเห็นนะ ฮะหนูลองพูดจริงๆที่ลูกเธอได้ยิน
เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่
ใช่ เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ดังมาจากอะไรวะ
ดังมาจากที่ใดได้ยินหรือเปล่า
อ่ะเนี่ยที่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 
ที่
ใช่ที่ใด
ที่ ที่ใด
not ที่ใด
ที่ใด
ที่ใดใช่สมมติหนู pronounce สระอีสวัสดี
สวัสดี
เห็นนะ ในผีปากหนูไม่เห็นสวัสดี
สวัสดี
ใช่เพราะฉะนั้นพอหนูพูดคำว่าที่
ที่
ใช่ที่ใด
ที่ใด
ใช่ใหม่นะลูกว่าจะปิกเนื้ออะไรนะ
ให้ร้องหรือว่า
พูดก่อนพูดก่อน
คุณเธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ดังมาจากที่ใดได้ยินหรือเปล่า
ไม่ดัง ถูกต้องขออีกครั้งหนึ่งทีนี้พูดดังขึ้นโดยการที่หนูกล้าที่จะผลักตรงนี้ไปผลักเลยเธอ
เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ดังมาจากที่ใดได้ยินหรือเปล่า
อืมอืมต่อ
คงเป็นเสียงข้างใน
อ่าฮะ
หัวใจที่สั่นไหวทุกคราว
โอเคพอแค่นี้อ่ะกับทีนี้พอเปิด backing track แล้วครูต้องการให้หนูพูดอย่างเงี้ย แล้วอยู่บนเมโลดี้ตรงๆอย่างนี้เลยไม่ต้องพยายาม ให้มันไพเราะด้วย
ใช้คำว่ากระแดกก็ได้ที่เคยใช้ประจำ
อ๋อ อ๋อนี่ไม่ได้ไลฟ์แล้วนี่อันนี้ไม่ได้ไลฟ์แล้ว
ไม่ได้ไรแล้ว ได้เลยเต็มที่
ลูกแต่นะลูกตา
เต็มที่เลย
อย่า pretend
<laughs>
อ่ะไหนลองดูสิลูกเปิดนะแล้ว
พูดแล้วแต่ว่าเอาพูดในบนเมโลดี้
พูดมาเลยจริงนะไม่ต้องเล่าเรื่องด้วยเอ้ยพูด ไม่
เธอได้ยินเสียงนั้นหรือ
ไม่เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่
อ๋อร้องไปเลย
ไม่ได้ร้อง
ดังมาจาก
พูดแต่อยู่บนเมโลดี้
เนี่ยสมมติกูพูดเธอได้ยินกูก็เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ดังมาจากที่ใดได้ยินอะเปล่า
เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ ดังมาจากที่ใดได้ยินหรือเปล่า
คำว่าใดเกิดอะไรขึ้น
ที่ใด
ใช่นี่ไงก็ได้นี่เห็นไหมที่ใด not ที่ดีที่ดีที่ใด
ที่ใดที่ใด
yes ในที่นี้มนุษย์เนี่ยเวลาเราพูดเป็นคำหรือเป็นประโยคนะ มันเป็นคำหรือเป็นประโยคเวลาเราพูดนะลูก
เป็นประโยค
ใช่แต่ตะกี้หนูเกิดอะไรขึ้นเธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่เห็นไหมคะเธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ดังมาจากอะไรวะที่ใดได้ยินหรือเปล่า
ที่ใด
นะคะ
น่าจะสี สีก็จะสดๆอย่างเงี้ย
เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ ดังมาจากที่ใดได้ยินหรือเปล่า
อ่ะ เกื อบยอดเยี่ยมแล้ว
เกือบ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 
เหลือแค่คำว่าได้ยินนะหนูไม่ได้ pronounce ใช่หนูแค่เป็นได้ยินได้ยิน
ได้ยิน
ใช่หนูกล้าที่จะ move ได้ยินได้ยินได้
ได้ได้
ใช
ได้ยิ่น
ใช่แต่ตอนขึ้นเมื่อกี้คือแบบว้าวคนละคนกันในคลิปเลย
ได้ยิน
อ่ะขออีกครั้งขออีกครั้งขออีกครั้ง
เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ ดังมาจากที่ใดได้ยินหรือเปล่า
เปล่าเปล่าธรรมดาอย่าเปล่า เปล่าทิ้งลงทิ้งขากันแล้วตัวเปล่า
เปล่า
เนี่ยคือความไพเราะ
เปล่า
ใช่เออเปล่า
เปล่า
เปล่าเพราะแต่นี่คือเพราะ โอเคขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่
เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ ดังมาจากที่ใดได้ยินหรือเปล่า
Same idea ที่ลองเองไป
ฟังออกไหมว่าเสียงอะไร จากที่ไหนใกล้ไกลเสียงดังหรือเบา
ที่ดังขึ้นคงเป็นเสียงใช่ไหม
คงเป็นเสียง ข้างใน หัวใจที่สั่นไหวทุกคราว
อือหือ
เธอได้ยินเหมือนกันหรือไม่ มันคือเสียงเต้นของหัวใจ
เยี่ยมเลยพูดมาลูก
ทุกทุกครั้งที่เรานั้นใกล้ เสียงหัวใจ
ที่ดังขึ้นของฉันมันบอกว่าอะไร
ของฉันมันบอกว่าดีใจ ทุกครั้งที่เจอกันดีใจ เมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ
โทษนะลูกนะโทษนะลูกฝืนมือคุณย้อนกลับไปพอเข้าท่อนฮุกดีดีใจคำว่าดีโทษนะดีใจพอครูกดตรงเนี้ยหนูกล้าจะดีใจนะดันมาท่อนไหนมันไม่รู้ว่า เอาไปดิ สองสามพอครูกดแล้วฝืนแล้วยันยันยันแล้วพร้อมพูดว่าดีใจ
กันดีใจ
กันดีใจใช่
เมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ
อาปาก อาไป ที่
มันคือความสุขของหัวใจ เมื่อเราได้พบกันเสมอ
อ่าฮะอย่ากัดอย่ากัดกรามเสมอ
เสมอ
ทิ้ง ทิ้งมา
มา
เสมอ ทิ้งทิ้งมานั่นแหละ again again ขออีกครั้ง ดี something เปิดขากรรไกรเยอะแล้วก็ฝืนตรงนี้หน่อย
หาท่อนไม่ถึง
อืม
ใจของฉันมันบอกว่าดีใจทุกครั้งที่เจอกันดีใจเมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ
อ้าปากเยอะ
มันคือความสุขของหัวใจ
ใช่
เมื่อเราได้พบกันเสมอ
อ่ะอ่ะ
ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ
อืม
เกรง
เกรงเกรง
ไม่เป็นไรแต่ว่าหนูรู้สึกอะไรกับมันลูก
เกรงอยู่
ก็รู้สึกว่าโล่ง
มันโล่งใช่ ถ้าหนูรู้สึกโล่งคนฟังเขาก็โล่งถ้าในคลิปหนูรู้สึกอึดอัดหนูรู้สึกจะต้องปั้นมันจะต้องคนฟังเขาก็รู้สึก
สีดำ
ใช่
แต่มีบางคนครับรู้สึกอร่อยอยู่มากเลย
อ่า ในคลิปเกิดขึ้นยิ้มมันพูดสมมติว่าเธอได้ยินเสียงนะมันเกิดจาก tension เพราะว่ามันปรับปิดปากก็ได้มันเหมือนหนูกำลังฟัง คนมาพูดกับหนูอย่างเงี้ย นะกัดกรามแล้วพูดอย่างเงี้ย มันเลยเกิดความอึดอัดนะศิลปะคือธรรมชาตินะหนูพูดยังไงหนูร้องอย่างนั้น นะขากรรไกรเราธรรมชาติเปิดเป็นแนวไหนลูก ใช่นั่นไม่ใช่เพราะพอดีปุ๊บดีแล้วหนูดีดีเนาะดี
ดี
ใช่ อ่ะ
ดี
กล่าวจะลองขึ้นต้นสิเธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่
เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่
ใช่
ดังมาจากที่ใดได้ยินหรือ
เนี่ยคำว่าที่ใดฮะที่ใด
ที่ใดได้ยินหรือเปล่า
ขอโทษนะครับ
เอาที่มันจะมาตีกับมัน
ไม่ ครูแค่เอาคอร์ดเดียว เธอ
E ค่ะ E B E flat
E flat
ใช่ไหมใช่ไหม หนูเล่นไม่ออก
ไม่ต้องพยายาม
เออ E flat ปุ๊บใช่
หัน
ถามผู้ชายคนนั้นถามเสียงชัดๆไม่ใช่ไปขู่ว่าเธอได้ยินเปล่า โอเค นิดนึงถาม
คือคบ
ปกติเป็นคนดุใช่ไหมปกติเป็นคนเสียงแข็งใช่ป่ะฮะ
ถาม
ต้องถามคนนี้เลย
ต้อง
ปกติเสียงแข็งหรือเสียงหวาน
เธอได้
แข็งอ่ะ
ฮะ
เสียงแข็งอ่ะ
เสียงแข็งใช่ไหม
ถามต้องการความชัดเจนโอเคนะ
เดี๋ยวก่อน
เอาระยะห่างประมาณเนี้ย
คะ
คนใกล้ตัวว่าเป็นคนเสียงแข็ง
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถามหวานหน่อยอย่าไปดุเขาอย่าไปคาดคั้นเขาผู้ชายตาย
เออ เออ ใช่ไหม
โอเคนะคะถามดังคำว่าดังไม่ได้แปลว่าไปดุโอเคอย่าดุ
แต่พูดให้ได้ยินเพราะยืนอยู่ไกล
แล้วมันโง่มันอะไรนะ
เออ
ผู้ชายมันโง่ด้วย โอ้คือโอ้ทำขนาดนี้ไม่รู้จริงเหรอ
เออ
ถามหน่อยเถอะ ไม่ได้ไปบีบบังคับ
มันต้องอ้อนวอนกึ่งกึ่งอ้อนวอนนะเออกึ่งอ้อนวอน
อ้อนวอนใช่อ้อนวอนและดังขึ้นแค่นั้นเองนะครับ
อย่าเอานิสัยจริงมาร้อง
เอออย่าไปดุมากใจเย็นอ่ะขอนะครับขอครับออกมามาเลย
ครับได้เลย เอาตั้งแต่ท่อนแรก
ตั้งแต่ต้นเลยครับนะครับถามเขา
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานเนี่ยยิ้มหวานเออ
One two three.
เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ดังมาจากที่ใดได้ยินหรือเปล่า
ใช่ถามซื่อๆถามซื่อ
ฟังออกไหมว่าเสียงอะไร จากที่ไหนใกล้ๆเสียงดังหรือเปล่า
ๆอย่างนี้เข้ารอบกันหมดแล้วสิ
คงเป็นเสียง
ใช่ เสียงอะไร
ข้างใน หัวใจที่สั่นไหวทุกคราว
หวานหวานนะ
เธอได้ยินเหมือนกันหรือไม่
หวานหวานหน่อย
มันคือเสียงเต้นของหัวใจ
ใช่
ทุกๆครั้งที่เรานั้นใกล้
ทุกทุกครั้งที่เรานั้นไกลจริงเปล่าจริงเปล่ามันเป็นยังไง
เสียงหัวใจของฉันมันบอกว่าดีใจทุกครั้งที่เจอกันดีใจเมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ
เป็นยังไง เชื่อไหม
มันคือความสุขของหัวใจ เมื่อเราได้พบกันเสมอ
ไม่เป็นไรช่างมัน
ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ
ทีนี้พอท่อนฮุกมันว่าอะไรนะ ท่อนฮุกมันเขียนว่าไงนะ
ดีใจ
ดีใจ ดุไป ดีใจจะไหนหนู
เออยิ้มอย่างนี้เออ
คือรู้สึกไหมว่าอยู่ใกล้ๆกันแล้วดีใจมากที่ได้อยู่ด้วยกัน
ดีใจ อ่าฮะดีใจ
มันคือ feeling นั้น
ดีใจเนาะดีใจ ทุกครั้งมันดีใจ ผู้ชายว่า
ตกลงมันดีใจมันจะมาฆ่ากูเนี่ย
หวั่นใจ เดี๋ยว เออมันน่ากลัว
ดีใจไหมได้ยินเมื่อกี้ดีใจไหม
เมื่อกี้
เมื่อกี้น่ากลัวไปนิดหนึ่ง
ดีใจบอกเลยว่าดีใจ ดีใจ โอเคไหนนะแค่ดีใจว่าจือจีอ่ะ
ดีใจ
ดีใจ
เมื่อเจอ ดีใจเมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ
เชื่อไหม เบา
มันคือความสุขของหัวใจ
ๆใช่
เมื่อเราได้พบกันเสมอใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้
อ่าฮะ ใกล้จริงๆใช่ฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราหนูคำว่าเสียงพูดครูไม่ได้แปลว่าจะต้องใช้
เธอ
chest voice ตลอดเวลา บางทีเราพูดมันโน้ตมันสูงก็พูดด้วย head voice ก็ได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าให้มันอยู่ใน position เดียวกับ chest voice หนูอ่ะ get idea ไหมคะขอดีใจเมื่อกี้ครั้งหนึ่งนะหวานหวานดีใจจริงๆนะ
ยิ้ม เออยิ้มยิ้มเลยเอออย่าไปดุ
อ่ะ
อีกทีครับ
ขอนะครับตรงดีใจนะดีใจนะว่าชื่อจีอ่ะ
ท่อนฮุก
ดีใจเมื่อเราเจอกันดีใจเมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ
เชื่อไหม ที่ สุขไหมมันเป็นไง
มันคือความสุขของหัวใจ
อ่า
เมื่อ ได้พบกันเสมอ
อือฮึ
ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ
อืมนั่นแหละ
นั่นแหละมันคือ feeling นี้
ก็แปลว่า ทำอะไร
ไม่งั้นตกแน่ๆดูท่าทางเพราะว่าคนดีขึ้นมันเยอะ
อืม โอ้โหเครียด
คือเนี่ยทำไมไม่ร้องเพลงหน้าอย่างนี้ เนี่ย
เออหน้าอย่างเงี้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
หน้าอย่างเงี้ยร้องเพลงนี่
อืม
รู้สึก
แล้วอ๋อถ้าพอ
แต่พอร้องแล้ว
มันติด
คือไม่
หน้า
มันจะเป็นหนูติด
อืมใช่
ใช่
เออหน้าดุ
อ่ะถ้าพูดในแง่ของเทคนิคบ้างเดี๋ยวถามว่ากูไม่มีเทคนิค
อืมเทคนิคมา
อืม ถ้ากล้ามเนื้อตัวนี้ดูนะดูนะพอเรานี้ เห็นกล้ามเนื้อตัวนี้ครูไหม
เห็นค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เกรง
ใช่ ฮะเวลาครูร้องเพลงเวลาครูเปิดปากครูเปิดเป็นแนวนี้ ฮะกล้ามเนื้อนี้ไม่เกิดการเกร็งนะ อ่ะเดี๋ยวเราฉีกมาปุ๊บ นะ